ตัวอย่างไม่มีอ่ะ
โอ๊ย
มันก็จะขาวๆอยู่อ่ะ
โอเค งั้นผมขออนุญาตนะฮะ
ครับผม อะไรเฟรม
นี่ฮะ
อะไรแล้วจะเขินอะไรไหม
เอาเปล่าขออนุญาต
ได้เลยได้เลย
อะไร
นี่ เดี๋ยวเขาจะ test ให้ดู
ครับ
จับทาไปที่มือของน้องบุญพี่บุญของเรา
จริงๆตอนแรกมือพี่บุญขาวอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้ถ้า
ครับ อ่าฮะ
test ในตัวกล้องนะฮะ
อ่าฮะ
ไปเลยแล้วจะให้ดูว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนความแตกต่าง
ครับ ความแตกต่างเมื่อทาแล้วเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องนะครับผมขออนุญาตนะฮะ
อ่ะได้เลย
เริ่มแรกเลยคือ ให้พี่บุญ test แล้วกันเพราะว่าผมเป็นคนทาให้พี่บุญเป็นไงบ้างครับพี่
ได้ครับเป็นไงบ้างฮะเอาเนื้อสัมผัสก่อนเนื้อสัมผัสรู้สึกไงบ้าง
บางเบาครับผมใช่บางเบาสบายมาก
บางเบาเนาะ
ใช่
นุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่ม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 
หมายถึงตัวครีมหรือตัวมือเปรมฮะ ฮะ ฮะ <laughs> ก็อยากรู้ก็สงสัยไง
ตัวกันแดดนุ
เอาตัวกันแด่ดตัวกันแดดนะ
ม ตัวกันแดด
คือมันบางเบาแล้วซึมไวไหมซึมไวไหม
ซึมไวมากซึมไวมาก
เฮ้ยแต่ซึมไวจริงนะเนี่ยดูสิแป๊บเดียว
เฮ้ยอยากให้เห็นมากเลยอะ